ถ้าปีนี้กกต.จะไม่รายงานคะแนนให้ดูกันสดๆแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าการนับคะแนนโปร่งใสจริงๆ 15 กุมภาพันธ์ 2566 กกต.ออกระเบียบเรื่องการเลือกตั้งสสฉบับใหม่ ปรับปรุงเนื้อหาไปนิดหน่อยเช่น ให้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าผ่านแอปดีโดป้าของกรมการปกครองได้ หรือการเพิ่มกรรมการประจำหน่วยจาก 5 เป็น 9 คน เพราะระบบใหม่นี้ใช้บัตร 2 ใบ และมีหีบเลือกตั้ง 2 หีบ อย่างไรก็ตาม ระเบียบฉบับปี 66 นี้ก็ยกเลิกหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วย ที่เคยต้องรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการผ่านระบบแอปพลิเคชัน ซึ่งแต่เดิมถูกเขียนไว้ในฉบับปี 2561 ตั้งแต่เปิดปี 2566 แสวงบุญมี เลขากกต.ก็ออกมาส่งสัญญาณว่าพร้อมเลือกตั้งแล้วนะ แต่เปรยว่าปีนี้จะไม่มีเทคโนโลยีรายงานผลผ่านแอปแล้วอะ ซึ่งสาเหตุที่ตัดออกก็เป็นเพราะว่ากกต.ไม่เชื่อว่าระบบจะสามารถแก้ไขปัญหาในอดีต ที่ทำให้การรายงานผลเลือกตั้งคลาดเคลื่อนได้ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยมีนักคอมพิวเตอร์จากม.ลาดกระบัง มาช่วยเสนอแผนพัฒนาระบบการรายงานผลให้ดีขึ้น วางแผนกันก่อนนานเป็นปี แต่สุดท้ายกกต.ก็ไม่เอา เพราะกลัวว่าถ้าระบบล่มหรือกรอกคะแนนผิดบ่อยๆอีก ประชาชนก็จะมาเฉ่งซ้ำ และแม้ว่าจะมีการเตรียมการนานหลายต่อหลายปี แต่ผลสุดท้ายพอกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีอีก งั้นก็ไม่ทำซะเลยละกัน เอาแบบนี้เลยเหรอพี่ เมื่อบรรดานักการเมือง ภาคประชาชน และสื่อมวลชนรุมตั้งคำถาม แล้วแบบนี้จะรายงานผลยังไงอะ กกต.ระบุว่าระบบใหม่ที่จะนำมาใช้แทน ชื่อว่า ECT Report โดยจะเปลี่ยนให้กรรมการประจำหน่วย เป็นคนถ่ายรูปใบสรุปผลคะแนน จากนั้นส่งรูปถ่ายมายังส่วนกลาง เพื่อให้ทีมคณะกรรมการรวมคะแนน กรอกคะแนน และส่งต่อให้สื่อมวลชน หลังจากนั้นจะค่อยนำผลคะแนนรายหน่วยมาเผยแพร่บนเว็บไซต์ของกกต.จังหวัดอีกทีนึง แต่เจ้าระบบ ECT Report เนี้ยก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะหน้าตาเป็นยังไงนะ เพราะอยู่ระหว่างการพัฒนา พี่ๆกกต.เขาบอกว่า ก็เกือบ 100% แล้วแหละ แถมกกต.ก็ยังไม่สามารถรับปากได้ว่าคะแนนที่กรอกลงระบบจะไปถึงสื่อมวลชนตอนไหน แต่ก็คงจะเห็นกันภายในวันคืนเลือกตั้งเลยนะ ในเมื่อกกต.ยังไม่มีความชัดเจนแบบนี้ งั้นเรามาช่วยกัน นับคะแนนเอง รายงานคะแนนกันเองไปเลย ระบบของเรามีอยู่แล้วที่เว็บไซต์ vote62.com แค่ต้องการทุกคนมาช่วยกันให้มากที่สุด เข้ามาจับจ้องเป็นอาสาเขตเลือกตั้งใกล้บ้านของตัวเองกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้ เราจะนับคะแนนกันเอง ไม่รอกกต.การเลือกตั้งครั้งนี้จะต้องโปร่งใส มีหลักฐานทุกขั้นตอน ไม่เหมือนครั้งก่อน แอดไลน์ @vote62 หรือสแกน QR Code ท้ายคลิป เข้ามาสมัครเป็นอาสากันได้เลย แล้ววันเลือกตั้งมาเจอกันนะ ทุกหน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านคุณ